สวัสดีครับ เพื่อนๆ รายการจิบกาแฟคุยดาบ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ยูทูบเบอร์ คนดูหลักสิบหลักร้อย <laughs> แต่ก็ตั้งใจทำให้ดูนะครับ นี่ก็เข้ามากลางเดือนมีนาคมแล้วนะครับ ก็เริ่มอากาศร้อนมากตอนกลางวันนะครับ ตอนคืนก็เริ่มมีลมมีพายุ ช่วงนี้ก็เดินทางก็ตรวจสอบ สมรรถนะรถดูแลยางดีๆนะครับ ฝนแรกๆของปีเนี่ยอย่าไปขับเร็วพยายามขับช้าๆ เพราะบางทีเราก็ควบคุมไม่ได้ถนนมันลื่นนะครับ มันมีพวกคราบน้ำมันคราบฝุ่นคราบอะไรครับเพราะฝนตกมาฝนแรกอะผมขับรถบ่อยก็จะเห็นประจำครับ มันลื่นนะครับบางทีให้รถดียังไงมันก็เป็นฟิล์มที่หน้าผิวถนนละ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่คุ้มนะครับ ส่วนช่วงนี้ ใน วงการศาสตราวุธโบราณ วงการดาบโบราณเนาะก็อาจจะ เงียบนิดนึง เพราะว่า เราไม่ได้มีจัดงานหรือไม่ได้มีอะไรเนาะกลางปี ก็ จะมีทีก็ประมาณปลายปลายปีเลยนะครับ ก็ เล่นหาสะสมกัน ในโซเชียลไปก่อนนะครับ มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ อย่าง meeting เล็กๆวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพเลยนะครับ บอกตรงๆว่าปกติจะนัดกินกาแฟกันนัดคุยเล่นกันนิดหน่อยที่ กรุงเทพช่วงนี้เสาร์อาทิตย์แทบจะไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยนะครับ ติดภาระเรื่อง เรื่องทางที่บ้านนะครับ ช่วงนี้ ลูกเข้าเรียนแล้วก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นใครที่ เพิ่งเข้ามาก็แนะนำตัวผมเอโขไทยนะครับ ก็เป็นทั้งนักสะสมเป็นทั้งพ่อค้าเป็นทุกๆอย่างให้เธอนะครับ ใครมีศาสตราวุธโบราณดาบโบราณก็ ทักทายมาพูดคุยนะครับ หรือว่าทักทายมาซื้อขายได้ราคายุติธรรมนะครับ ที่สำคัญ ก็คุยจบ ก็จ่ายเงินสดเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด นะครับ เอโขไทยอ่าวันนี้เรามีอะไรมาให้ชม นี่วันนี้มีดาบ ที่ผมชอบนะ ผมชอบชอบมากเล่มนี้ ก็เป็นดาบ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่ามันมีเสน่ห์เนาะ คือดาบบางทีเรา เล่นหาสะสมครับ ดาบอย่างเงี้ยดาบหวายนะครับ ที่มันไซส์ไม่ได้ยาวมาก หรือไม่ได้เป็นไซส์พิเศษไซส์ใช้งานทั่วไปไซส์ใช้งานทั่วไปก็คือคนสมัยก่อน ที่เขาถือเดินทางไปไหนมาไหน ใช้คู่ตัว เหน็บฝาบ้านใช้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็จะมีไซส์ประมาณนี้ดาบเมืองก็ประมาณสัก สิบ เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นิ้วเนาะพอมันพกพาสะดวกนะครับ จะสะพายจะ เหน็บฝาบ้านนะครับ ผมก็จะมีดาบแบบนี้ติดตัวไว้ ดาบประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นิ้วประมาณนี้ครับเพราะว่าผมว่ามัน มันใช้งานคล่องดีก็เคยก็ติดรถบ้างเดินทางบางทีเราเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวมันก็มีไว้มันก็อุ่นใจนะไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครนะมีไว้อย่างนั้นแหละบางที เราก็อาจจะต้องไว้ป้องกันตัวเองบ้างนะ แนะนำเรื่องปืนนะครับปืนเรามีได้นะ อันนี้คุยนอกเรื่องหน่อยนึง แต่ปืนเรามีได้แต่เราพกพาไม่ได้นะครับเราพกพาก็ต้อง แยกกระสุนแยกอะไรแบบ ค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันเป็นข้อกฎหมายถ้าตำรวจเขาจะเอาผิดจริงเคลียร์ยากนะครับถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ มีหน้าที่อย่างราชการหรือ ตำรวจทหารอะไรที่พกปืนได้คุณไปพกปืนไว้เนี่ย เดินทางเนี่ย คดีอาญานะครับเคลียร์ยากนะผมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> เนาะไม่ใช่ว่าแต่บางคนที่พกปืนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าตรวจเจอก็ลำบากนะผมบอกแค่นี้แหละแต่ว่าอย่างเงี้ยเรายังยังเคลียร์ง่ายหน่อยเอาไว้หลังรถไว้ไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่ได้จะมีเรื่องอะไรกับใครเนาะแต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจ ก็โอเคนะครับก็ผมก็จะมีดาบประมาณเนี้ยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านิ้ว พกติดรถไว้แต่ส่วนมากก็มีไว้ไม่นานนะพอมีพอเอามาโชว์พอพวกก็มาขอไปอยากเอาไปใช้บ้าง <laughs> ก็จะก็หากันใหม่เนาะดาบแบบเนี้ยมันเล่นพูดเยอะแล้วมันเล่นหาสนุกดีก็คือเป็นระดับหลักพันเนาะที่เรา ซื้อแล้วเราเล่นมันก็ไม่เจ็บตัวมากเราไม่ได้ศึกษาของเก่าเนาะหมายถึงว่าไม่ได้เจ็บตัวในที่หมาย ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะขาดทุนหรือว่าจะโดนหลอกอะไรนะครับว่าเจ็บตัวคือ จะไม่เดือดร้อนกระเป๋ามากเนาะต้องอธิบายนิดนึงนะครับเพราะบางทีเรา ทำงานเนาะอยู่ต่างจังหวัดอันเงินเดือน หมื่นสองหมื่นซื้อดาบเล่มหนึ่งแปดเก้าพันนี่ก็เยอะแล้วนะครับ <coughs> อ่ะ เล่มนี้ พิเศษยังไง ที่พิเศษทุกเล่มดาบสำหรับผมนะถ้าผมมาจับดูมันก็สวยทุกเล่มนะครับ นี่ดูด้าม หวายก็ทำมาเป็นป้องๆนะป้องละ สองวงแล้วก็ลงรักมานะครับ ท้ายก็เป็นจับเงินมาเนาะเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญเงิน มันหนาไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแขวเงินนะ จับเงินมาเนาะ ด้ามก็ประมาณ ด้ามสิบเอ็ดนิ้วยาวรวมสามสิบนิ้วนะครับเนี่ย ฝักก็เป็นงานลงรักแบบลงรักใช้งานลงรักเก่ามาแบบหนาๆเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ขัดอันนี้แบบดิบๆเนาะลงรักแล้วไม่ได้ขัดให้มัน เกลี้ยงเนาะก็คือลงรักแบบใช้งานเลย เชือกก็เชือกเดิมสะพายได้นะครับ เนี่ยเล่มนี้สวยนะสวยมากเลย เหมาะมือดีนะครับ ถ้าเห็นอย่างเงี้ย มันก็จะมี ช่างปั๊มล้านนาเนาะล้านนาซอสคุยได้อันนี้สนิทกันนะครับเขาก็ชอบเก็บแบบนี้มากเลยเขาสะสมแบบนี้ด้ามแบบหวายเป็นข้อๆแบบนี้นะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของดาบ ดาบลื้อเนาะดาบไทยลื้อ ก็จะเป็นลื้อทางลื้อเมืองยองเนาะ เนี่ย ถ้าเห็นอย่างนี้นะถ้าไม่ได้เปลี่ยนด้ามมันนะด้ามเดิมๆนะใช่เลย แล้วมันหายากกว่ากว่าด้ามหวายเต็มนะ อ่า จะดูใบดาบนี่ โอ้ย ชัดเจนเลยว่าเป็นลือเมืองยองเนาะลือเมืองยองก็จะแบบใบขาวๆแบบนี้นี่ดาบเก่านะไม่ใช่ดาบใหม่นะแต่เขาจัดการเหล็กได้ดีมากแล้วก็มันจะคมมากเลยดาบลือเมืองยองครับเนี่ย เป็นปลายบัวนะ ที่บอกด้ามเนี่ยมันจับเหมาะมือมากเลยนะคือเราทำเป็นข้อๆอย่างเงี้ย สลาก่อนดอกท้อไปทำได้นะอันนี้ไม่รู้มันมันมันเออเขาไม่ใช่กันแหมไปเรียกมันสนิทเกิน ไม่รู้ว่าน้องพี่แล้วกันเนาะ จะมาดูคลิปนี้ไหม <laughs> เนาะเนี่ยเดี๋ยวมีคนทำตามนะ ราคาเดิมไม่ต้องไปไม่ต้องไปลดหวายน้อยแต่ก็เราต้องทำราคาเดิมเราคิดเป็นด้ามนะครับเป็นงานบอกน้องเขาไปหลายรอบแล้วเราต้องคิดเป็นงานฝีมืออย่าไปคิดเป็นงานค่าแรงรายวันนะครับ ไม่คุ้มหาใครทำไม่ได้ละ เนี่ยมันจับถนัดมือมากเลยนะครับเนี่ย จับถนัดมือจริงมันมีความหยาบอะไงมันมีความแบบไม่หลุด ไม่ลื่นเนาะเพราะมันเป็นข้อๆอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าถ้าฟันเป็นนานๆมันจะเจ็บมือไหมแต่ว่าคงไม่ได้ลบนานมากหรอกนะครับเวลาเวลาใช้งานอะไรเงี้ยแต่มันก็สวยแล้วก็เหมาะมือมาก เนี่ยใบดาบ อันนี้เหมือนดาบในเหล็กใน ใบดาบในดาบหลุบหลุบเงินเลยนะ ใบขาวเนียนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเอาไปทำดาบหลุบเงินก็สวยนะเล่มนี้แต่ว่าเสียดายของเดิมมันไม่อยากไปถอดใบทำเนาะอย่าไปทำเลยให้มันสวยในตามธรรมชาติของมันเนี่ยเหล็กเนียนขาวมาก โคตรสวยเลยเนี่ย ตอนแรกเห็นดำๆยังไม่ได้ขัดนะเขาส่งรูปมาขายก็มัน มันดูตามรูปมันไม่สวยเลยแต่ของจริงอะสวยมากเนาะเนี่ย เนี่ยสนิมออกแล้ว ก็ไม่ได้กินเนื้อเลยนะสนิมเนี่ยไม่ได้มีสนิมขุมเข้าเนื้อเลยเป็นแค่สนิมผิวขาวๆขัดขาวก็นี้ได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ขัดผมแค่เอาสนิม สนิมผิวมันออกเนาะให้เห็นเหลือความเก่าใครอยากได้ขาวๆเงาก็ไปขัดเองนะครับ แต่อย่างเงี้ยมันยังมีเสน่ห์อยู่เห็นไหมมันมีสนิมผิวอยู่เห็นไหมสนิมผิวไม่ทำลายดาบนะครับ สวยมากเล่มนี้ เป็นปลายบัวลืมวัดใบความยาวเท่าไหร่เนี่ย อ่าสิบแปดนิ้ว สองหุ่นเนาะก็สองหุ่นต้องเข้าใจนิดนึงถ้าเรียกเป็นหุ่นนั่นเป็นหน่วย มาตราวัดแบบอังกฤษเนาะ คือ ประเทศเราก็จะอ้างอิงอังกฤษเป็นหลักนะทั้งการจราจรทั้งกฎหมายอะไรก็อ้างอิงมาจากอังกฤษ คนสมัยโบราณเขาเลย มาใช้มาตราวัดเป็นนิ้วเนาะ มุดบอกว่า อันนี้เอาเอาด้านมาตราวัดนิดนึงแล้วกันเนาะ มุดสิบแปดนิ้วสองหุ่นเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งนิ้วอ่ะมันไม่ได้มี สิบหุ่นนะหนึ่งนิ้วมันมีแปดหุ่นเพราะฉะนั้นเอาแปดหาร เขาเรียกอะไร เอาแปดจะไปหารหนึ่งนิ้วอ่ะหนึ่งหุ่นก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง หนึ่งหุ่นประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ สองจุด สองจุดสองจุด สองจุดห้า เนาะก็ประมาณสิบแปดจุดสองห้าเซนอันนี้นะ ไอ้สิบแปดจุดสองห้านิ้วเออแหมพูดผิด เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาว่าไม่ได้เรียนมา <laughs> พูดไปเรื่อยนะ ก็ประมาณสิบแปดนิ้วสองหุ่นเนาะ ก็สิบแปดนิ้วสองหุ่นก็สิบแปดจุดสองห้านิ้วนะอ่าประมาณนี้นะครับสมมติว่า สิบ สิบแปดนิ้วครึ่งอย่างเงี้ยแต่คิดอย่าไปคิดมากเลยเดี๋ยวงงนะสิบแปดนิ้วครึ่งก็คือสิบแปดนิ้วสี่หุ่นนะ ก็คือสิบแปดจุดห้านิ้วนะครับอ่าโอเคบางทีถ้าบอกเป็นหุ่นแล้วงงเด็กสมัยใหม่ถ้าไม่ได้เรียนเรียนพวกงานช่างมาก็อาจจะไม่รู้เนาะ โอเคประมาณนี้ใบสวยมากนะครับเล่มนี้ สุดยอดนะครับยินดีกับอันนี้ยินดีกับเจ้าของที่ได้ไปด้วยนะครับบอกได้เลยว่าอันเนี้ย มีคนรับไปแล้วคือบางทีผมแค่โชว์รูปลงไปเนี่ย คนที่เขา ไม่ได้คิดเยอะพูดตรงๆเขาเห็นและเขารู้ว่าเออ มันมองแป๊บเดียวเราเป็นดาบถ้าผมบอกว่าเอ้ยดาบอันนี้เล่มดีนะเขาสามารถเขาเชื่อนะ ก็ไม่ต้องรอลงขายหรอกบางทีเขาก็ ก็ขอไปเลยอะไรเงี้ยเล่มนี้จริงๆเนี่ยถ้าผมเห็น ของมาถึงมือผมแล้วนะผมก็อาจจะตัดใจขายไม่ได้คือพวกแกรู้แบบนี้ประมาณนี้ว่าถ้ารอของถึงมือพี่เอบางทีแม่งอาจจะไม่ตัดใจขายอะไรเงี้ย <laughs> เนาะก็ยินดีกับคนที่ได้ไปด้วยเล่มนี้สวยจริงๆถ้าเขาไม่มาแบบ ซื้อกลางอากาศนะผมแบบ เก็บไว้แล้วเนี่ยเล่มนี้ไว้ติดรถนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครมี อะไรก็ทักทายมาพูดคุยกันนะครับผมก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่อย่าเอาดาบคนอื่นมา มาสอบถามขอเป็นดาบตัวเองนะครับอย่าเอาดาบที่เขาลงขายแล้วให้พี่นี่ดีไหมราคาเหมาะสมไหมผมเคยบอกตลอดว่าดาบไม่มีราคาตายตัวนะครับอยู่ที่คุณชอบเท่าไหร่ คุณซื้อไหวแค่ไหนอย่าให้เดือดร้อนตัวเองนะครับแล้วเวลาซื้อถามเขาเยอะๆบางทีคนขายเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะครับอันนี้เก่าเดิมไหมพี่หรือเก่าแค่เฉพาะจุดไหนบ้างบูรณะจุดไหนมาบ้างอะไรเงี้ยครับ เนาะ ถามคนขายนะครับอย่าไปไปถามคนอื่นเดี๋ยวมีการ ไปหาว่าวิพากษ์วิจารณ์ดาบเขาอีกไม่ดีนะครับโอเควันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับพบกัน อี พี หน้า